สวัสดีค่ะ พบกันกับคลิปที่สองนะคะ เป็นเรื่องของโรงเรียนลูกช้างในบทที่ หก นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเด็กๆนะคะ ไปฝึกอ่านพร้อมๆกับครูเมย์ได้เลยนะคะ ไปกันเลย อ่า มาในหน้านี้นะคะ เป็นหน้าของ รู้จักคำนำเรื่อง อ่า รู้จักคำนำเรื่อง อ่า คำที่หนึ่ง แถว ถอแอวอแถว เชือก ชอเอือกอเชือก กล้วย กอลออัวยอกลวยไม่โทกล้วย ต่อไปนะคะ หมู่บ้าน หอมออูหมูไม่เอกหมู่ บออานอบานไม่โทบ้าน หมู่บ้าน ควานช้าง คอวออายอควาน ชออางอช้างไม่โทช้าง ควานช้าง ก็คือคนเลี้ยงช้างนั่นเองนะคะ วงกลม วอโองอวง กอลอโอมอกลม วงกลม ละ ลออะละ กี่ กออีกีกีไม่เอกกี่ ทำ ทออำทำ ซ้ำ ซออำซ้ำไม่โทซ้ำ ใช้ ชอไอชัยไม่โทใช้ เมื่อ มอเอือเมือเมือไม่เอกเมื่อ ข้าง ขออางอขางขางไม่โทข้าง ท้าย ทออายอทายทายไม่โทท้าย กิน กออินอกิน ฝึก ฝออึกอฝึก ทุก ทออุกอทุก จูง จออูงอจูง ของ ขอองอของ คอย คออยอคอย จับ จออะบอจับ จบ จอโอบอจบ ครั้ง คอรออะงอครั้งไม่โทครั้ง หลาย หอลออายอหลาย วันนี้ วออะนอวัน นออีนีไม่โทนี้ วันนี้ ครูใหญ่ คอรออูครู หอยอไอใหญ่ไม่เอกใหญ่ ครูใหญ่ กำลังใจ กออำกำ ลออะงอลัง จอไอใจ กำลังใจ อ่านะคะ เดี๋ยวเราจะมาอ่านเป็นคำกันนะคะ เพราะมันมีคำเยอะมากนะคะในบทนี้ แถว เชือก กล้วย หมู่บ้าน ควานช้าง วงกลม ละ กี่ ทำ ซ้ำ ใช้ เมื่อ ข้าง ท้าย กิน ฝึก ทุก จูง ของ คอย จับ จบ ครั้ง หลาย วันนี้ ครูใหญ่ กำลังใจ อ่านะคะ อ่านไปจบกันไปแล้วนะคะ สำหรับรู้จักคำนำเรื่องนะคะ เดี๋ยวเราจะไปฝึกอ่านเนื้อเรื่องกันค่ะ ไปกันเลยค่ะ จะเห็นได้ว่าบทนี้นะคะ เริ่มมีเนื้อหาที่เยอะขึ้นนะคะ เด็กต้องตั้งใจอ่านนะคะ โรงเรียนลูกช้าง ใบโบกใบบัวและลูกช้างหลายเชือก ไปโรงเรียน โรงเรียนอยู่ท้ายหมู่บ้าน ควานโพพ่อของภูผา เป็นครูใหญ่ ช้างแต่ละเชือกมีควานคอยฝึก วันนี้ลูกช้างฝึกจูงหางกัน ควานช้างจูงใบโบกไปต่อแถว ใบโบกใช้งวงจับหางช้างข้างหน้า ควานช้างจูงใบบัวไปต่อแถว ใบบัวใช้งวงจับหางใบโบก ลูกช้างเดินตามกันเป็นวงกลม ฝึกซ้ำไปซ้ำมา ไม่กี่วัน ใบโบกและใบบัวทำตามได้ เมื่อฝึกจบทุกครั้ง ลูกช้างได้กิน กล้วยได้กินอ้อย เป็นกำลังใจ